นายกท่าน เลขานุการนายกเทศมนตรี ท่านรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการและผู้อำนวยการสถานศึกษา คณะผู้บริหารเทศบาลทุกท่านครับเรื่องระเบียบวาระ ก่อนการประชุม วันนี้นะครับ มีทั้งสิ้น อยู่5เรื่องครับ เรื่องที่1ตามที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการประกวดสุดยอดสถานประกอบการนวดเพื่อสุขภาพพรีเมียม Massage Premium Award 2023 ตามโครงการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานสถานประกอบการ เทศบาลเมืองเรื่องที่2ด้วยเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2516 เด็กหญิงธัญชนก วงวีรขันธ์ นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นบุตรหลานของผู้ประกอบการอยู่ที่หอโหวตชั้น 3 ได้เก็บ iPad Pro ของนักท่องเที่ยวได้ และฝ่ายประชาสัมพันธ์หอโหวต ช่วยประสานให้เจ้าของมารับคืนเป็นที่เรียบร้อย เด็กหญิงธัญชนกวงวีรขันธ์นะครับดังนั้นเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ นักเรียนที่กระทำความดีมีคุณธรรมจริยธรรม สมควรเป็นแบบอย่างแก่บุคคลทั่วไป จึงขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีได้กรุณามอบเกียรติบัตร แก่เด็กหญิงธัญชนกวงวีรขันธ์ เรียนเชิญครับ กิจกรรมการประกวดโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ เขตสุขภาพที่ 7 ประจำปีพุทธศักราช 2516 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ที่มีความสามารถ จึงขอเรียนเชิญท่านนายก รางวัลชมเชยการประกวดในระดับภาค ดังนี้ครับ 1 นางสาวอมพรสุนทรครับ จิรยุภาคันยุไล ครูอันดับคศ2จากโรงเรียนคารยุปถัมภ์ สำนักงานเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครมาดำรงตำแหน่งณโรงเรียนเทศบาลวัดสะทองครับ อยู่หวายครูอันดับคศ1จากโรงเรียนวัดบึงทองหลาง สำนักงานเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร ปศ1จากโรงเรียนวัดสาบัวสำนักงานเขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนเทศบาลวัดเวฬุวันครับ
ครับก็ขอบคุณท่านปลัดเทศบาลนะที่ได้ดำเนินการเรื่องก่อนระเบียบวาระการประชุมที่5เรื่องอย่างที่ได้ทราบกันนะ เรื่องที่1ก่อนนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ร้านนวดเพื่อสุขภาพนะที่ ได้รับการ ประกวดได้รับรางวัล ในสายเอส ก็ขอบคุณที่เข้าร่วมกิจกรรมนะ เพื่อที่จะช่วยกันส่งเสริมสถานประกอบการการนวดสุขภาพ ระดับพรีเมียมในเทศบาลเรา เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา เยือนเมืองร้อยเอ็ดซึ่งก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ช่วยกันในการ เพิ่มมาตรฐานความปลอดภัยความสะอาด ความเป็นมาตรฐานเพื่อที่จะรองรับกับผู้ไปใช้บริการหรือลูกค้าให้มีความมั่นใจ นะอันนี้ก็ต้องขอบพระคุณมากนะที่ได้ บริหารกิจการ การประกอบการนวดเพื่อสุขภาพเนี่ย ได้มาตรฐานนะเป็นที่ยอมรับก็ขอขอบพระคุณที่เข้าร่วมแล้วก็ให้กำลังใจนะก็ขอให้รักษามาตรฐานนี้ไว้ตลอดไป โล่ ประกาศที่ทางเทศบาลมอบไว้ให้เนี่ยกับเงินรางวัลเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้กำลังใจท่าน นะก็สามารถที่จะนำไป ติดหรือตั้งที่สถานประกอบการได้นะเพื่อเป็นการ รับรองมาตรฐานโดยทางเทศบาลก็รับรองให้ลูกค้า ก็คงจะต้องฝากท่านให้ช่วยรักษามาตรฐานนะส่วนเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะที่เด็กนักเรียนของเราซึ่งตอนที่ได้รับทราบเรื่องเนี่ย ทางศูนย์ในเรื่องของอาคารหอโหวตเนี่ยเขาก็ได้รายงานแจ้งมา ก็มีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวหอโหวต ลืมสิ่งของเยอะเป็นประจำเดี๋ยวลืมหมวกลืมแว่นลืมโทรศัพท์ลืม iPad ลืมกระเป๋าลืมอะไรเนี่ย เพราะว่าไปถ่ายภาพแล้วลืมคุยกันเพลินก็ไม่ได้หยิบออกมา พนักงานของพวกเราหรือนักท่องเที่ยวที่เขาเห็นเขาพบเขาก็แจ้งประชาสัมพันธ์เรา ก็ติดต่อเจ้าของมารับคืนได้ทุกรายเลยนะซึ่งก็เป็นมาตรฐานที่ดีมากๆก็ทำให้นักท่องเที่ยวรู้สึกว่ามาที่เมืองเรียบมาเที่ยวหอโหวตเนี่ย สิ่งของไม่มีหายเลยนะถ้าจะลืมตกหล่นอะไรก็สามารถที่จะได้รับคืนได้ เช่นกรณีเนี้ย เด็กนักเรียนของเราซึ่งเป็นลูกของผู้ประกอบการมี ขายสินค้าโอท็อปอยู่ที่ชั้น3เนี่ย ก็ปรากฏว่าเก็บ iPad ได้ นะก็ไปแจ้งประสานงานก็ติดต่อ ผมก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภาคภูมิใจในตัวผู้ปกครองคุณครู ที่ อบรมสั่งสอนนะทำให้เด็กนักเรียนเนี่ย มี ความซื่อสัตย์นะแล้วก็เข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นสามารถที่จะนำคืนให้กับเจ้าของเขาได้นะ ก็ทราบว่าท่านเจ้าของก็ให้เงินรางวัลเหมือนกันให้รางวัลเป็นกำลังใจ ก็เลยบอกว่าเอาเข้าที่ประชุมหน่อยเพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติเป็นประวัติของเด็กนักเรียนของผู้ปกครองที่ทำคุณงามความดีเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆให้กับนักเรียนของพวกเรานะอันนี้ต้องขออนุญาตชื่นชมนะแล้วก็แสดงความยินดีกับเด็กหญิงธัญชนก วงวีรขันธ์ด้วยนะรวมถึงท่านผู้ปกครองด้วยเมื่อกี้ก็น่ารักมาก นะน่ารัก ครับ ส่วนในเรื่องที่3ของศูนย์อนามัย ที่7ขอนแก่นประกวดโรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการ เรื่องก็เป็นนโยบายของเขตสุขภาพที่7ขอนแก่นนะเราก็ส่งเข้าร่วมประกวด การส่งเข้าร่วมประกวดนี่ก็เพื่อที่จะสร้างเสริม มาตรฐานเรื่อง อาหารโภชนาการของโรงเรียนซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะ เราก็ส่งเข้าร่วมประกวดก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความสำเร็จส่วนหนึ่งที่ทางโรงเรียนสถานศึกษาของพวกเราทั้ง8แห่งแล้วก็2ชีวิตมันเกิดความสมดุลจากการที่เรารู้จักคำว่าพอเพียงหรือเพียงพอเนี่ยนะก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะก็ขอแสดงความยินดีทั้ง5รายการที่ผ่านมาด้วยนะครับ ท่านปลัดมีอะไรเพิ่มเติม